สวัสดีครับ เข้าครัวกัน วันนี้เสนอเมนูไข่เจียวก้อนทอง เป็นยังไงมาดูกันเลยนะส่วนผสมก็มีไข่ไก่นะครับ แล้วก็ มีหมูสับนะครับ หมูสับนี่เราก็เอาไปรวนมาแล้วนะครับ สุกในเกือบสุกแล้วนะครับรวนจนสุกเลยก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ก๊อปสูตรมาจากไข่เจียวปูนะครับ เริ่มจากการตีไข่เลยนะครับ ใช้ไข่ไก่ นะครับสองแบ่งไข่เป็น สองส่วนนะครับ ส่วนแรกนี่ใช้ประมาณ 2-3 ฟอง ไข่ไก่เบอร์1นะครับอันนี้ ก็ต่อไข่ใส่ชามนะครับ เสร็จแล้วก็ ตีไข่เลยนะครับ ตีไข่ให้ เนียนเลยนะครับ เข้ากันเนียน ครับตีไข่ให้เข้ากันเลยนะครับ บางสูตรก็อาจจะใส่ แป้งทอดกรอบนิดนึงนะครับ ให้กรอบนอกนุ่มใน แต่อันนี้เราไม่ได้ใส่นะครับ เราก็จะ ใช้ไข่ อย่างเดียวนะครับ ก็ต้องตีให้ฟูขึ้นนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ อาจจะใส่ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ หรืออาจจะใส่ ซีอิ๊วขาวน้ำปลาก็ได้ แต่อาจจะไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นเค็มเหมือนไข่เจียวทั่วไป อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปกินกับพวกซอสพริกซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ หมูสับลงไปเลย หมูสับที่เราไปลวดมามันก็อาจจะมีน้ำอยู่นะครับ เราก็เอาแต่เนื้อนะครับ พยายามอย่าเอาน้ำใส่ลงไป นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อปูนะครับ มันจะทำเหมือนไข่เจียวปูแล้วก็ปูใส่นะครับ ตีเสร็จแล้วก็ก้อนปูใส่เลย เพราะว่าปูเองก็สุกมาแล้วนะครับ ก็แนะนำให้เป็นปูที่อยู่ในอุณหภูมิห้องนะครับ ถ้าไม่ไปแช่ช่องฟรีซอะไรมาก็ทำให้มันละลายก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมีน้ำปุ๊บเวลาเราใส่ไป ในน้ำมันมันจะแตกนะครับ มันจะระเบิด เรียบร้อยครับ ส่วนที่1เสร็จแล้วก็พักไว้นะครับ แล้วเราก็มาทำไข่ส่วนที่2นะครับ ไข่ส่วนที่2ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราก็ตอกไข่ ใส่ชาม นะครับ แล้วก็ ตีไข่ให้เนียนเข้ากันนะครับ นี่ไม่ต้องผสมไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ เป็นไข่เปล่าๆจืดๆนี่เลยนะครับ เราเอาไว้เติมเวลาที่ ทำก้อนแล้วมันตรงไหนแหว่งตรงไหนมันไม่ติดนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้หยอดลงไปนะครับ ก็ตีให้เข้ากันครับ พอตีไข่ดีแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ครับ ไปเตรียมกระทะทอดไข่กันต่อครับ ไป ตั้งน้ำมันเลยครับ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ ทอดไข่ก้อนต้องใส่น้ำมันเยอะครับ เทสไฟครับนะ ถ้าเราหย่อนไข่ลงไปเสร็จแล้วเนี่ย น้ำมันไข่ลงไปถึงก้นกระทะสักพักแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ลอยตัวขึ้นเนี่ย แสดงว่าโอเคใช้ได้นะครับ เราก็เทไข่ลงไปเลยนะครับ พอเทไข่ลงไปเรียบร้อยนะครับ เราก็จัดแจงแต่งนิดนึงนะครับ ให้หมูให้อะไรนะครับ เสมอนะครับ แล้วก็พยายามเกลี่ยๆครับ แต่อย่าให้มันไปอยู่ริมๆมากนะครับ เดี๋ยวมันจะพับยาก หลังจากนั้นเราก็รอให้ไข่มันลอยขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ใช้เตาหลิวนะครับ 2 อัน ต้องใช้เตาหลิว 2 อันนะครับ ช่วยกันพับช่วยกันดันนะครับ ให้ไข่ขึ้นมาเป็นรูปเป็นทรงนะครับ ก็พับขึ้นมากดไว้นะครับ อย่ากดแรงนะ กดแรงก็จะแตกอีกนะครับ แล้วก็แช่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งครับ ให้ไข่มันอยู่ทรง ตรงไหนที่มันแหว่งที่มันหาย เราก็เติมไข่ลงไปครับนะ เติมหยอดลงไปนะครับ ให้มันเต็มให้มันติดนะครับ ก็ใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ จะยากนิดนึงนะครับ ประคองไว้นะครับ พลิกกลับนะครับ ก็จะยากนิดหนึ่ง ประคองไปประคองมานี่ครับ เศษที่มันเหลือๆเราก็เอาออกนะครับนะ ก็จะเห็นว่าเริ่มเหลืองแล้วเรียบร้อยครับ แปะดูข้างในเป็นยังไงบ้าง โอ้โห เหลืองทองอร่ามครับ ไข่ก้อนทองครับ เรียบร้อย ไปครับ กินข้าวกันครับ